ก็ ดูกันเขาบอกว่าพิจารณาว่าจำนวนต่อไปนี้เนี่ยเป็นจำนวนชนิดใดให้ติ๊กเครื่องหมายถูกไปเลยใช่ป่ะ ก็ของน้องก็ติ๊กไปด้วยเลยเนาะ เดี๋ยวพี่ดูดิว่าพี่จะติ๊กยังไงติ๊กในนี้ได้ไหม พวกไม่เห็นได้เลย <laughs> นะ signature ไม่เอา จะเขียนนะจะเขียน ติ๊กถูกพวก เอา copy เหรอใช้วิธี copy เหรอได้เดี๋ยวใช้วิธี copy โอเคมาฮะ ไม่เห็น work อะ <laughs> ไปกันใหญ่นะ close จริงๆอยากได้แค่ไอ้สีเนี่ยมาติ๊กติ๊ก อ่ะงั้นสรุปพี่ติ๊กไม่ได้พี่ไม่ติ๊กแล้วกันอ่ะให้น้องติ๊กเองเนาะ5/2เป็นอะไรครับอันนี้เปิดขึ้นมาจะได้มีไกด์5/2เป็นอะไรครับ
5/2เป็น จำนวนจริง
เป็นจำนวนจริงแล้วเป็นอะไรอีกครับ
จำนวนตรรกยะ
เป็นตรรกยะในช่วงที่เป็นเศษส่วนแล้วเป็นอะไรอีกไหม
ไม่แล้ว
ไม่แล้วถูกต้องอ่ะไปพี่ไปต่อข้อต่อไป น้องก็ติ๊กไปเนาะอันนี้คือทำมาบ้างอย่าง
บ้างนะ
โอเค4เป็นอะไรฮะ4จำนวนนับเป็นไหมเป็นเต็มเป็นไหม
จำนวนนับ เป็น
เป็น เต็มลบไม่เป็นตรรกยะเป็นไหม
เป็นครับ
เป็นจำนวนจริงเป็นไหม
เป็น
เป็นใช่ไหม มันก็คือเหมือน กราฟอันนั้นอะชาร์ตอันนั้นอะแค่ไล่ลงไปว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับ-2/3จำนวนนับเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นจำนวนเต็มก็ไม่เป็นเต็มลบเป็นไหม
ไม่
ไม่เป็นตรรกยะเป็นไหม
เป็นครับ
เป็นนะฮะรู้ได้ยังไงว่าทำไมถึงเป็นตรรกยะฮะ
เพราะว่าเขียนในรูป เศษส่วนได้
เศษส่วนได้ถูกต้องจำนวนจริงเป็นไหม
เป็น
เป็น มารูท-2จำนวนนับเป็นไหม
ไม่
ไม่เป็นเต็มเป็นไหม
ไม่
ตกลงเป็นอะไรเนี่ยรูท-2เนี่ย
อตรรกยะ
ตรรกยะเหรอเดี๋ยวต้องถามก่อนว่ามันเป็นจำนวนจริงไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นจำนวนจริงด้วยซ้ำไปถ้ามันไม่เป็นจำนวนจริงเป็นอตรรกยะได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ อันนี้ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะรูท-2เป็นจำนวนเชิงซ้อนครับ ซึ่งเดี๋ยวได้เรียน คือณตอนนี้พอเราคิดว่าข้างในรูทติดลบเราจะตอบว่าหาค่าไม่ได้ถูกปะ ถูกไหมตามนั้นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เรียน0ฮะ จำนวนนับเป็นไหม
ศูนย์จำนวนนับไม่เป็น
ไม่เป็นเต็มเป็นไหมจำนวนเต็ม
เป็น
เป็นเรียกว่าจำนวนเต็มศูนย์นะฮะตรรกยะเป็นไหม
เป็นมาก
จำนวนจริงเป็นไหม
เป็น
เป็นถูกต้องตรรกยะก็เป็นนะครับ เพราะว่าศูนย์เป็นเลขที่มีค่าแน่นอน โอเคปะ ค่ามันคือศูนย์ ค่าพายครับผม จำนวนนับเป็นไหม
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นเต็มก็ไม่เป็นลบก็ไม่เป็นตรรกยะเป็นไหม
ไม่
ไม่เป็นอตรรกยะเป็นไหม
เป็น
เป็นมันคือ 3.14159 อะไรก็ไม่รู้ยาวเฟื้อยเลยจำนวนจริงเป็นไหม
เป็น
เป็นนะฮะ ทุกวันนี้นี่ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์เนี่ยยังหาไม่ได้เลยว่ามันไปสุดที่ไหนนะค่าพายนะ <laughs> เอาล่ะข้อ8โอ้โหทีนี้ หน้าจอพี่ไม่พอพี่ทำไงดี เดี๋ยวเราก็บอกแล้วกันว่ามันเป็นอะไรเนาะ ข้อ8พัว ข้อ8เป็นอะไรครับ 3.1416
3.146 ตรรกยะแล้วก็จำนวนจริง
ถูกต้อง 3.1416 เป็นค่าพายไหม
น่าจะใช่
เมื่อกี้ค่าพายเราคุยกันว่ามันเป็นอะไร
มันไม่สุด
มันไม่สุดมันเป็นอตรรกยะแต่ 3.1416 เป็น
ตรรกยะ
เพราะฉะนั้นมันเท่ากันไหมนะ
ไม่
ไม่เท่านะครับมันเป็นแค่ค่าประมาณของค่าพาย โอเคถูกต้อง 3.1416 เป็นตรรกยะและเป็นจำนวนจริงนะครับ เอาล่ะมา 5.41 แล้วก็ 2 ซ้ำไปเรื่อยเป็นอะไร
เอ่อ ตรรกยะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นอตรรกยะ
ก็คือแบบว่ามันไปเรื่อยๆ
มันไปเรื่อยๆแต่พี่ถามว่าน้องรู้ไหมว่าตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไร
สอง
เลข2เรารู้ไหมว่าตัวก่อนหน้า2เป็นเลขอะไร ก่อนหน้าตัวสุดท้ายก็2งั้นพี่ถามอีกน้องรู้ไหมทศนิยมตำแหน่งที่1เป็นเลขอะไร
สี่
4ตำแหน่งที่2เป็นเลข1ถัดจากนั้นเป็นเลข2รัวๆสรุปว่าอย่างเงี้ยเรารู้ค่ามันไหมครับ
อยู่
รู้นะเรียกว่าเป็นจำนวนอะไรดี
พัทยา
ตรรกยะนะครับ เห็นยังที่บอกว่าทศนิยมซ้ำเป็นตรรกยะด้วยเหตุเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้ค่ามันนะ เรารู้ว่ามันจบที่ไหน เรารู้ว่ามัน หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ส่วนอตรรกยะเนี่ยคือเราไม่รู้ค่ามันเลยนะครับ อ่ะไปต่อ อ่าฮะอันนี้รูท-8เป็นอะไร
รูท
อือฮึ รูท-8
มันก็เท่ากับสอง
เท่ากับ2หรือเท่ากับอะไร
เอ๊ะลบสอง
เท่ากับ-2ทำไมถึงเท่ากับ-2
เพราะว่า เพราะว่ามัน ถอดรากสามมา
อือฮึ
ได้สอง ได้สองอย่างเดียว
มันก็คือ-2คูณ-2ใช่ไหมฮะ ถูกไหมฮะ ทีเนี้ยมันก็คือ-2ยกกำลัง3ถูกไหมครับ ซึ่ง เราต้องถอดรากที่3ของพวกนี้ ถูกไหมครับ แล้วเราก็เลยจะได้-2เพราะเราบอกว่ามันคือ3ส่วน3ใช่ป่ะแล้วเนี่ยเป็นกำลังที่เป็นเลขคี่ทำอย่างนี้ได้ถูกไหม คุณไหมเรียนแล้วใช่ป่ะ อ่าฮะ ถูกต้องเพราะนั้นรูท-8จริงๆแล้วมันก็คือ-2มีค่าเท่ากับ-2เป็นจำนวนอะไร
จำนวน เต็มลบ
เต็มลบเป็นอะไรอีก
ตาระยะ
ตรรกยะด้วยเป็นอะไรอีก
จำนวนจริง
จำนวนจริงด้วยติ๊กไป ทีนี้ รูท-8ที่เป็นรากที่3กับรูท-8ที่เป็นรากที่2ทำไมมันถึงเป็นคนละแบบกันอธิบายได้ไหม
เพราะว่า ละเพราะว่า รากที่สามมันเป็นแบบว่าคล้ายๆว่ากำลังสามครับแต่ว่า รูทสองก็แค่ยกกำลังสอง
อือฮึ อะไรเอ่ยยกกำลังสองแล้วได้ค่าลบมีป่ะ
ไม่มี
สมมุติเอาอันนี้เลขยากไปพี่ไม่เอา8แล้วพี่เอาเป็นเลข4ก็ได้อะรูท-4เพราะนั้นอันนี้พี่ต้องพูดว่าอะไรเอ่ยก็ไม่รู้นะ x ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ-4ใช่ป่ะ ซึ่งไม่มีในจำนวนจริง มันจึงเป็นจำนวนไม่จริงหรือว่าจำนวนเชิงซ้อนนั่นแหละนะฮะ จำนวนจินตภาพเนี่ย โอเคไหมนี่คือความต่างเพราะนั้นที่ผ่านมาเราเรียนว่าถ้ามันเป็นเลขคู่ ข้างในรูทห้ามติดลบถึงจะคิดได้ ถ้ามันเป็นเลขคี่ข้างในรูทติดลบได้เพราะว่าลบ คูณลบ ได้บวกถูกป่ะแต่ถ้าเกิดลบ คูณลบแล้วก็คูณลบที่เป็นเลขคี่จะได้ลบ ถูกไหม นั่นคือสิ่งที่เราเรียนนะครับนี่ก็พาวนไปวนมาแล้วจะได้เชื่อมโยงเส้นสมองว่ามันมีลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะ 2.1354 มีแพทเทิร์นไหม
สี่นะสี่ไปเรื่อย
หรอจริงเหรอเดาได้ไหมตัวต่อไปเป็นเลข4เหรอ
ๆอ่า
ถ้า ลักษณะที่ตัวต่อไปเป็นเลข4เนี่ย มันจะต้องเป็นสภาพไหนฮะ เคยเห็นเลขนี้ไหม 2.1354 เคยเห็นไหม
อ่า
อือฮึ แล้วไอ้ข้อนี้มันเป็นสภาพนี้ไหม ก็ไม่เป็น
ไม่
ถูกปะถ้าเกิดว่าพี่ใส่2จุดมันความหมายมันคืออะไร
ก็สองตัวหลัง
5 4 5 4 5 4ไปเรื่อยๆถูกปะ
มัน
เพราะนั้นจริงๆแล้วข้อนี้ถ้าเขียนมาแค่นี้ เราบอกได้ไหมว่าตัวสุดท้ายคืออะไร
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นจำนวนอะไร
อัตระยะ
อะตรรกยะเก่งมาก เห็นภาพแล้วเนาะ ไปข้อที่12มา 1.9 ไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นจำนวนอะไร
จำนวน ตรรกยะ
ตรรกยะอ่ะแล้วเป็นจำนวนอะไรอีก
จำนวนจริง
จำนวนจริงแล้วเป็นจำนวนอะไรอีก หรือหมดแล้ว
หมดแล้ว
จริงๆแล้ว 1.9 ไปเรื่อยๆมันอนุโลมให้เป็นมีค่าเท่ากับ2อ่ะ คุณป่ะ
คุณ
เรียนแล้วใช่ไหม เพราะนั้นเป็นจำนวนนับด้วยนะเอาจริงๆแล้วอะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าโรงเรียนน้องอ่ะจะใช้วิธีนี้หรือเปล่าหรือว่าจะจบแค่ 1.9 ซ้ำยังไงข้อนี้ เช็คอีกทีหนึ่ง อันนี้โรงเรียนเขาจะเฉลยยังข้อเนี้ยข้อ12เนี่ย
ยังครับ
เดี๋ยวฝากไปเช็คนะว่าครูเขาจะอธิบายยังไง นะครับ มันแล้วแต่การตีความนะฮะ แต่พี่เดาว่าเขาจะต้องตีความเป็นอันนี้นะก็คือเป็น2เพราะนั้นจะเป็นจำนวนเต็มด้วยเป็นจำนวนนับด้วยนะครับ ไปต่อ โอ้รูท9ลบ1ต้องคิดเลขหน่อยมารูท9มีค่าเท่าไหร่ เอ้ย อ่ะมีค่าเท่าไหร่
รูทเก้าลบหนึ่ง ก็คือสอง
รูท9เนี่ยนะ
ก็สามลบหนึ่งก็เป็นสอง
โอเค3ลบ1มีค่าเท่ากับ2แล้วมีค่าอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย รูท9เราถอดได้ค่าลบ3ได้ไหมอ่ะ
อ๋อ อ๋อใช่
ได้นะ ลบ1ก็มีเท่าไหร่ ตกลงมี2คำตอบนะ2กับลบ4เพราะนั้นรูท9รูท9ลบ1เป็นอะไร
อ่า จำนวนนับ
จำนวน เหรอไอ้นี่เรียกจำนวนนับไหม
ไม่
ไม่รูท9ลบ1เป็นอะไร
จำนวนเต็ม
จำนวนเต็มเป็นอะไรอีก
ตรรกยะ
ตรรกยะเป็นอะไรอีก
จำนวนจริง
สุถูกต้องจบเท่านี้นะครับ22ส่วน7เป็นอะไร
เป็นจำนวน ตรรกยะ
ตรรกยะแน่ๆเป็นเศษส่วนเป็นอะไรอีก
แล้วก็จำนวนจริง
จำนวนจริง22ส่วน7เท่ากับ 3.14 ไหม ไหม
อ่า เท่า เท่า
159ด้วยเอา เท่าไหม
เท่าอ่ะ
คิดว่าเท่าอ่ะเท่ากับค่าพายไหม
มันก็ค่า ก็ น่าจะเท่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะน้องเราเพิ่งคุยไปว่าค่าพายเป็นอตรรกยะ แต่22ส่วน7เป็นตรรกยะ ตกลงเท่ากับค่าพายเหรอ
ไม่
ไม่เท่า และ22ส่วน7กับพายมีความสัมพันธ์ยังไงกัน
มัน ค่าประมาณ
ค่าประมาณเอาไม่เท่าเขาเรียกว่าค่าประมาณถูกไหม แล้วเป็นค่าประมาณที่ชอบใช้ตอนเด็กๆไงตอนม.ต้นตอนประถมอะไรเงี้ยเราก็ติดมาว่า22ส่วน7เป็นพาย เนี่ยโดนเขาหลอกใช่ไหมหรือ 3.1416159 อะไรเงี้ยเป็นพายไม่ใช่เลย แล้วดูให้ดีนะ22ส่วน7ไม่เท่ากับ 3.14159 ด้วย เคยกดเครื่องคิดเลขข้อนี้ไหม
คือ
22ส่วน7เท่ากับเท่าไหร่
ก็ 3.142อะไรประมาณนี้
ใช่ไหม ไม่ใช่159ด้วย 3.1428571 คนละเลขเลย <laughs> โอเคไหมฮะ หรือจะบอกว่าเท่ากับ 3.14 ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีอ่ะใช่ป่ะ16ก็ไม่ใช่เพราะว่ามันคือ 3.1428 นะฮะ ดังนั้นแล้วทั้งแผงเนี่ยครับ ค่าพายเนี่ย ประมาณ เท่ากับ 3.1416 หรือประมาณอีกทีเท่ากับ 3.14159 นะเผื่ออยากได้อีกใช่ป่ะหรือประมาณอีกทีเท่ากับ22ส่วน7นะฮะเอาจริงๆแล้วค่าพายมีค่าเท่าไหร่กันแน่อ่ะกดเครื่องคิดเลข ค่าพายอยู่ไหน เนี่ยฮะ ค่าพายจริงๆแล้วมีค่าเท่ากับ ก็เท่ากับไม่ได้นะก็ต้องประมาณอยู่ดีอ่ะเพราะว่าทศนิยมมันยังไม่จบเลย 3.1415926535897 ไปเรื่อยๆ โอเคไหม นะฮะเพราะนั้นไม่เท่ากันเลยสักตัวนะครับพายไม่เท่ากับ 3.1416 พายไม่เท่ากับ 3.14 พายไม่เท่ากับ 3.14 59 159 พายไม่เท่ากับ22ส่วน7และแม้กระทั่งพายก็ไม่เท่ากับ 3.14 15965358 อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆก็ยังไม่เท่านะเพราะว่าค่าพายเป็นจำนวนอตรรกยะครับผม โอเคไหม บอกไม่ได้ชัดๆว่ามันเป็นเลขอะไร ไม่รู้ตัวมันจริงๆนะฮะอ่ะรูท5ครับผมเป็นไร
รูทห้า เป็น อตรรกยะ
อตรรกยะรูท5มีค่าสักเท่าไหร่
สองกว่า
2กว่า เพราะว่าเรารู้ว่ารูท4มีค่าเท่ากับ2ถูกปะบวกลบอ่ะนะจริงๆต้องได้บวกลบนะ
ครับ
แล้วเรารู้ว่ารูท9มีค่าเท่ากับบวกลบ3ใช่ไหมเพราะนั้นรูท5ก็ต้อง2กว่าเท่าไหร่ไปกดเครื่องดูซะหน่อย รูท5 5แล้วถอดรากที่2เนี่ย 2.236067977 499 มันไม่ซ้ำสักทีเป็นจำนวนอตรรกยะถูกต้องครับ โอเค อ้าวตัวสุดท้าย รากที่4ของลบ1เป็นเท่าไหร่
รากที่สี่ของลบหนึ่ง ไม่ใช่อะไรเลยทุกอย่าง
ใช่ไม่ใช่อะไรเลยสักอย่างรู้ได้ไงว่าไม่ใช่อะไรเลยสักอย่าง
เพราะว่าคือ เลขรูทมันเป็นเลขคู่แล้วก็แบบว่า ติดลบครับ
ติดลบถูกต้อง คือเราอนุญาตให้ข้างในรูทติดลบได้เมื่อ ค่ารูทนะมันเป็นเลขคี่เท่านั้นถูกไหม นะฮะ แต่จากข้อนี้เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่จำนวนจริงเลย ไม่ใช่ จำนวนจริง นะครับ เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะไม่ใช่จำนวนจริง เป็นจำนวนจินตภาพ อย่าเพิ่งไปพูดจำนวนเชิงซ้อนเดี๋ยวจะงง เอาละ โอ้